MG ลด 200,000 Great Wall Motor ลด 150,000 ในงาน Motor Show ที่จะถึงนี้แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ เขาเอาจริงกันแล้ว MG และ Great Wall Motor จะทำการเซ็นสัญญาลงนาม MOU วันนี้นะครับก็คือวันที่ 21 มีนาคมนี้แล้ว Toyota ยังไม่เข้าร่วมนะ แต่เข้าแน่นอน น่าจะไตรมาสที่ 3 ก่อนการเปิดตัว bZ4X ในบ้านเราครับ ส่วนลดรัฐบาลนะครับจะมีอยู่ 2 ข้อแบบใหญ่ๆเลยข้อแรกนะครับก็จะเป็น 150,000 บาท ทุกค่ายที่เข้าร่วมน่าจะได้แน่นอนครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เกิน 30 กิโลวัตต์อาวแน่นอน และข้อที่ 2 ก็จะเป็นการลดภาษีสรรพสามิตจาก 8 เหลือ 2 ก็คือง่ายๆ ก็คือลดไป 6%นั่นเอง ถ้าดูจาก MG นะครับ ก็ลดไปประมาณ 50,000 บาท รวมๆแล้วรถจีนเนี่ยจะลดประมาณ 200,000 บาทเลยทุกคนสำหรับรถไฟฟ้าที่ขายอยู่ในปัจจุบัน เอาสิลดโหดๆไปเลย แต่อันนี้มีแต่ด้วยนะครับ อันนี้ฟังให้ดีนะครับ ภาษีสรรพสามิตตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการให้เป็นแบบมีผลบังคับใช้ก่อนนะ ดังนั้นปัจจุบันถ้าใครจะซื้อรถจะได้150,000ไปแน่ๆ แต่ 50,000นะยังใช้ไม่ได้นะครับ ยกเว้นของ MG เอ้าทำไมล่ะ เพราะว่า MG บอกว่าจะขอใช้สิทธิ์คู่ไปเลย โดยใช้ทั้งส่วนลดและภาษีลดไปก่อนเลยครับ 200,000 นั่นเนาะโห จัดเต็มจริงๆครับ แล้วเพื่อนๆก็งงดีว่าทำไมทำได้ค่ายเดียว เพราะว่า MG อ่ะน่าจะเป็นคนออกส่วนต่างคนนี้ให้ก่อน ส่วนต่างที่แบบ 50,000 เนี่ยให้ก่อนเลยครับ แล้วเขาก็ค่อยมาดูนโยบายรัฐบาลต่อเอง อันนี้ MG เขาแบกความเสี่ยงให้เราเลยนะ อันนี้คือผมว่า MG อ่ะทำดีมากๆเลยครับ เขาเรียกว่าอยากเป็นผู้นำก็ต้องใจถึงแบบนี้แหละครับ เรามาดูในส่วนของราคาแต่ละรุ่นดีกว่า MG มี 2 รุ่นเนาะก็คือ ZS EV แล้วก็ MG EP ในส่วนของ ZS EV ในงานจะขายที่เป็นตัวใหม่ทั้งหมดเลยครับ ไม่มีสต็อกตัวเดิมด้วย และราคาเปิดตัวเขาอาจจะสูงกว่าตัวเดิมเล็กน้อย แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ราคาเนาะ ถ้าหากรวมส่วนลดแล้วจะพอเราเดาได้ว่าราคารถจะอยู่ประมาณ 1 ล้านต้นๆ แต่ไม่น่าจะถึง 1.1 ล้านครับ และในส่วนของ MG EP ราคาของเขาก็คือ 999,000 บาท พอเจอส่วนลดเนี้ยจะเหลือ 7.9 แสนเท่านั้นเองครับ เอาดิ ใครสู้ได้ไหมอะราคาจัดเต็มมาก ถูกกว่ารถน้ำมันด้วยครับ จุดนี้มีหมายเหตุเล็กน้อย อันนี้ก็ต้องฟังดีๆนะครับ รถที่คาสต็อกอยู่ในประเทศเราตอนนี้จะใช้ส่วนลดนี้ไม่ได้นะครับ จะต้องใช้รถที่นำเข้ามาใหม่หลังจากวันที่ 21 มีนาคมเท่านั้น เอาละทำไม MG EP ทำราคานี้ได้ล่ะ เพื่อนๆก็งงใช่ไหมล่ะ เพราะว่า MG ดัมราคาให้เราอีกแล้วครับสำหรับรถที่สต็อกในบ้านเรานะ แต่ถ้าเป็นรถที่เข้ามาหลัง 21 เนี่ย ก็จะได้ส่วนลดปกตินะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไปซื้อรถที่ยังมีสต็อกอยู่ ก็จะได้ส่วนลดเช่นเดียวกัน เพราะว่า MG ดัมให้เองเลย ป๋ามากครับ MG รอบนี้ มาต่อในส่วนของ Great Wall Motor ดีกว่า เขาก็จะมีรุ่นเดียวเลยเนาะคือ Ora Good Cat ตัวเดียวเลย แต่จะมี 3 รุ่นย่อย แต่ของ Great Wall Motor เขาจะลดแค่โครงการ 150,000 บาทนะ ส่วนภาษีอีก 50,000 น่ะเขาจะขอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่า ถ้าประกาศแล้วเขาก็น่าจะมีการลดอีกรอบนะครับ และราคาใหม่ของเขาก็คือ ราคาเดิมก่อนดีกว่า ราคาเดิมตัวแรกนะครับ จะอยู่ที่ 989,000 บาท ราคาใหม่จะเหลือประมาณ 839,000 บาท และในส่วนของตัวกลางราคา 169,000 บาท ลดแล้วก็จะเหลือประมาณ 919,000 บาท ตัวท็อปเลยราคา 1,199,000 บาท ก็จะเหลือประมาณ 149,000 บาทเท่านั้นเองครับ เป็นไงบ้าง ราคาน่าซื้อหรือเปล่าครับ ใครสนใจรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ไปซื้อแล้วก็ไปจองในงานมอเตอร์โชว์กันได้เลยนะครับ คิดดูดิ รถยนต์ไฟฟ้า เหลือ 7.9 แสนกับ 8.39 แสน โอ้โห โหดมาก ถ้าใครมีอะไรอยากสอบถาม ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าผมรู้ผมจะมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ